สาเหตุแอ็ดมิทด่วน เกรท สพล เผยเป็น ไวรัสตาแดง ทำเอาแฟนๆตกใจอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อพระเอกหนุ่ม เกรท สพล โพสต์ภาพตัวเองเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล และทางผู้จัดการได้เผยถึงอาการของ เกรทว่า มีอาการตาแดงทั้งสองข้าง และไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร ต้องรอหมอมาวินิจฉัย ล่าสุดหนุ่มเกรทได้เผยสาเหตุผ่านช่อง ยูทูบ ส่วนตัวว่าสรุปทั้งหมดที่เป็นไม่ได้เป็นเพราะว่าเศษฝุ่นหรือเศษอะไรที่เข้าไปเมื่อวันก่อน แต่คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นไวรัสตาแดง น่าจะโดนมาวันสองวันแล้ว เพราะที่มันแสดงอาการขึ้นมามันไม่ได้เร็ว ขนาดวันเดียวที่มันจะเกิดขึ้นได้เลย ก็แจ็คพอตกันไปไม่เคยเป็นเลยไวรัสตาแดง ตั้งแต่เกิดมาอย่างมากก็คือเคยเป็นตากุ้งยิง เป็นภูมิแพ้ แต่คราวนี้คือเป็นไวรัสตาแดง คือแดงมากจริงๆ ถ้าทุกคนดูแล้วจะกลัวไหม ยังแดงอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคอยอัปเดตอาการว่าดีขึ้นอะไรยังไง ตอนนี้ก็ได้ยาหยอดตา ก็จะมีสารที่มีความเป็นสเตียรอยด์นิดหน่อย หมอบอกว่ากลัวจะติดเชื้อหรือว่าไปแพร่ให้คนอื่น และที่สำคัญเลยห้ามไปแตะตา แล้วก็พยายามไม่ให้มันไปติดตาอีกข้างหนึ่ง หรือว่าไปติดคนอื่นเขาด้วย พยายามไม่ขยี้ตา